สวัสดีครับผมวันนี้มีรถไถ L4508 DI นะครับตัวนี้จดทะเบียนปี 52 นะครับ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมนะครับผมรถสภาพพร้อมใช้งานนะครับเก็บรายละเอียดเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วครับผมสีสันเดิมๆนะครับ เครื่องสตาร์ทติดง่ายนะครับผมตัวนี้ไม่ต้องเผาหัวครับผมระบบใช้งานปกตินะครับขับโฟวิน พร้อมนะครับผม เดี๋ยวพาชมสภาพเครื่องนะครับผม ตัวนี้นะครับผมมาด้วยกับผานนะครับผมใบหกตราช้างนะครับผมผานสวยมากนะครับ ใบเต็มนะครับผม ล้อยางก็ยังใช้งานได้อีกนะครับผมอีกเยอะเลย ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 239,000 บาทนะครับผม พิกัดอยู่ที่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับผม เดี๋ยวพาลองขับดูนะครับ ตัวนี้ฝากระโปรงจะจืดๆครับสีเดิมๆเลยครับผม ราคาอยู่ที่ 239,000 บาทนะครับ อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ สนใจก็แวะเข้ามาชมได้นะครับผม สวัสดีครับ